ถ้าใครที่ได้ดูกิโบโนชิคาระโอโตนะพีเคียวทเวนตี้ทีก็จะได้เห็นโนโซมิซังเวอร์ชั่นผู้ใหญ่ได้กลายเป็นคุณครูตามที่ใจของตัวเธอนั้นปรารถนาและเป็นที่รักของเด็กๆทุกคน และก็มีการแชร์ประสบการณ์ครั้งที่เธอนั้นยังเยาว์วัย ให้แก่เด็กๆที่เธอนั้นสอน ถ้าเรานั้นมองย้อนกลับไปในเรื่องราวของ yesprecure ไฟว์ แล้วก็ Five Go Go ก็ต้องพูดว่าโนโซมินั้นมีความพยายามเป็นอย่างมาก เป็นคนช่างฝัน กล้าที่จะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ จนในที่สุดเธอก็สามารถทำมันได้ จากเด็กเรียนไม่เก่ง อะไรกันทำให้โนโซมินั้นมาเป็นคุณครู จากคนไร้ซึ่งความฝัน จนในตอนนี้เธอนั้นเป็นคนที่มอบความหวังความฝันให้แก่เด็กๆทุกคน รวมทั้งคุณ คุณผู้ชมด้วย อะไรเป็นแนวคิดทำให้โนโซมินั้นพัฒนาตัวเองได้มาจนถึงจุดนี้ เธอทำได้อย่างไร เธอมีใครเป็นผู้ช่วย และคนดูอย่างเราควรเอาข้อดีตรงไหนของโนโซมิมาปรับปรุงตัวเราให้ดีขึ้นเหมือนกับตัวของโนโซมิซัง วันนี้พบกับผม กราเตอร์ ลิปแมน ผมนั้นจะยกมาสักห้าหัวข้อที่เห็นได้ชัดจากตัวของคุณยูเมะฮาระกันนะครับ โดยสิ่งแรกที่ผมเห็นได้ชัดจากตัวละครตัวนี้นะฮะ คุณยูเมะฮาระโนโซมิเป็นตัวละครที่พัฒนาตัวเองแบบเสมอ และพัฒนาแบบไม่หยุดยั้ง
プリキュアメタモルフォーゼ！
คุณยูเมะฮาระโนโซมิเริ่มต้นด้วยการเป็นเด็กผู้หญิงที่เรียนไม่เก่ง ไม่มีความฝันอะไรเลย แต่วันหนึ่ง คุณยูเมะฮาระได้พบกับอาจารย์โคโคดะ และชายคนนี้เนี่ยแหละที่เป็นคนมอบความฝันให้แก่คุณยูเมะฮาระ ช่วงเริ่มต้นของ yesprecure ไฟว์ นะฮะ เราจะได้เห็นคุณยูเมะฮาระที่เรียนไม่เก่ง โดนคุณนัตสึกิเผาเรื่องราวในอดีต อยู่ชมรมไหนก็โดนให้ออกจากชมรมนั้น ช่วงมาเป็นพริตตี้เคียว เธอก็ดูไม่น่าจะพึ่งพาได้ถึงจะมีตำแหน่งเป็น leader แต่เธอนั้นก็ไม่ได้รับการเคารพมากสักเท่าไหร่จากคนภายในทีม อาจจะมีแค่คุณอากิโมโตะกับคุณคาสึกาโนะนะฮะ และยังถูกตุ๊กตามิวหรือในอนาคตที่เรารู้จักกันนั่นก็คือมิมิโนะคุรุมิว่าเป็นเพียงแค่เด็กเอ๋อเอ๋อคนหนึ่ง แต่ช้าก่อน เด็กเอ๋อเอ๋อคนนั้น โนโซมิค่อยๆพัฒนาตัวเองให้เปล่งประกาย จาก underdog คนหนึ่ง เธอค่อยๆพัฒนาตัวเองให้เปล่งประกายมากขึ้น เรียนไม่เก่งไม่ใช่ปัญหา เธอมีโคโค่หรืออาจารย์โคโคดะ เธอให้อาจารย์โคโคดะนั้นสอน มีอะไรไม่เข้าใจ คุณยูเมฮาระก็จะไปถาม มีคุณอากิโมโตะเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุด ก็ให้คุณอากิโมโตะนั้นแนะนำหนังสือ สอนวิธีการอ่านหนังสือ อ่านหนังสือยังไงไม่ให้หลับ มีคุณมินาซึกิที่เป็นประธานนักเรียนแล้วก็เรียนเก่ง ถึงคุณมินาซึกินั้นจะดุ ภายนอกจะดูดุ แต่สิ่งที่คุณมินาซึกินั้นดุนะฮะ เขาก็อยากให้โนโซมินั้นได้ดี จากวิชาเลขที่ได้เพียงแค่ สิบแปด คะแนน ในที่สุดคุณยูเมฮาระก็ได้คะแนน เจ็ดสิบสอง คะแนน ด้วยความตั้งใจของเธอ มันทำให้เธอนั้นประสบความสำเร็จมาได้ การพัฒนาตัวเองนะฮะ มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่พี่ พี่ก็อยากให้น้องนั้นลองฝึกดูนะฮะ เพราะมันจะช่วยทำให้น้องนั้นประสบความสำเร็จได้ในชีวิตนะฮะ ส่วนข้อเสียแล้วก็ความผิดพลาดในอดีตนะฮะ เราไม่อาจจะแก้ไขมันได้ โอเค เราอาจจะแก้ไขข้อผิดพลาดหรือ ข้อเสียได้ มันอาจจะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จได้ แต่บางสิ่งบางอย่างถ้ามันเกิดไปแล้ว พี่ก็อยากให้น้องๆนั้นปล่อยผ่านไป เก็บมันไว้มาเป็นบทเรียนนะฮะ โอเคไปข้อต่อไป
何？うわ、飛んでる飛んでる。すごいぞ私。
ข้อต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งข้อสำคัญเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่พี่เห็นได้ชัดเจนจากตัวของคุณยูเมฮาระ ความมุ่งมั่น เชื่อมั่น ในความฝัน ของตัวเองครับ
そうそう、王子様の優しい心が呪いを解いてお姫様を目覚めさせるの。いいよね。あこ。
ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ทีละนิด ความคืบหน้าก็คือการเข้าใกล้ความสำเร็จ คุณยูเมฮาระเป็นคนที่มีพลังงานที่ล้นเหลือมากเลย เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ความฝัน สิ่งแรกที่เราพบนะฮะ หลังจากที่คุณยูเมฮาระนั้นได้พบกับอาจารย์โคโคดะ เธออยากจะฟื้นฟูอาณาจักรพาลูมีแอร์ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาจารย์โคโคดะนั้นให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ในตอนหนึ่งทั้งสองคนก็ได้อยู่ด้วยกันและได้พูดคุยกัน อาจารย์โคโคดะนั้นอยากจะให้คุณยูเมฮาระ โฟกัสไปที่ความฝันของตัวเอง ให้ความสัมพันธ์ความฝันของตัวเองมากกว่า ความฝันของอาจารย์โคโคดะ และในไฟโกโก ความมุ่งมั่นของคุณยูเมฮาระนั้นก็เต็มเปี่ยมมากๆ ขนาดโดนไซรัปหรือชีรอปนะฮะ เคยเอาตลับกุหลาบไปให้กับพวกเอทานอล พูดง่ายๆก็เหมือนโดนหักหลัง แต่คุณยูเมฮาระนั้นก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวของไซรัปนะฮะ คุณยูเมฮาระมักจะตั้งเป้าหมายและใช้เป้าหมายเป็นพลังงานในตลอดทั้งสองเรื่อง ไม่ยอมแพ้กลางทาง ไม่ล้มเลิก แม้จะไปถึงเส้นชัยและเส้นชัยที่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนที่คิด คุณยูเมฮาระก็จะยอมรับมันไว้ คนเราเชื่อมั่นในตัวเอง จะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองด้วย แล้วก็จะมีจุดยืนที่แน่วแน่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง ไม่ว่าผู้อื่นนั้นจะคิดอย่างไรกับความคิดของเรา เราที่เป็นคนคิดเป็นคนฝันก็จะพิสูจน์ความฝัน ความมุ่งมั่นเหล่านั้นให้เขาเห็น การจะทำความฝันให้ประสบความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่ยากตามที่คุณยูเมฮาระนั้นได้บอกไว้ ความฝันนั้นอาจจะกลับกลายไปเป็นฝันลมๆแล้งๆ แต่ว่าพี่อยากให้น้องๆใส่ใจความฝัน เชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นไปได้ ช้าหรือเร็ว จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ เพราะถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะไปไม่ถึง แต่คุณก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว ลาสบาว
大いなる希望の力、 curedream。
อันต่อมาก็เป็นอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของคุณยูเมฮาระโนโซมิ ใส่ใจรายละเอียด แล้วก็มีไหวพริบที่ดี ถึงจะไม่ฉลาดที่สุด คุณยูเมฮาระเป็นหัวหน้าทีมที่ดีมาก ให้กำลังใจคนอื่น แล้วก็อยากจะให้คนคนนั้นไปถึงความฝันของตัวเอง เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความฝันของคนอื่น พอๆกับความฝันของตัวเอง Question mark ครับ ทำไมเราต้องเอาตรงจุดนี้ของคุณยูเมฮาระมาพัฒนาตัวเองด้วยล่ะ การใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยมันจะช่วยทำให้น้องนั้นเข้ากับคนอื่นได้ดี โนโซมิเป็นคนที่มักจะเข้าไปถามเพื่อนในทีมว่า เป็นไง วันนี้เป็นไงบ้าง กินข้าวหรือยัง ทำอะไร อุ๊ย วันนี้ทำไมไม่ร่าเริงเลย ไปทำอะไรมา คอยดูสีหน้า คอยดูอาการของเพื่อนๆในทีม แล้วจะเข้าไปพูดคุยหรือทำยังไงก็ได้ให้เขานั้นหายจากอาการวิตกกังวล มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตยกมาสอนตอนใน yesprecure five gogo จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ดาราท่านหนึ่งทำของหาย คุณยูเมฮาระก็จะไปอาสาตามหาของสิ่งนั้นให้ดาราท่านนั้นนั้นได้กลับคืนมา แล้วก็ตอนที่ทำไข่เจียว คุณยูเมฮาระก็ทำไข่เจียวยัดไส้ต่างๆที่พิตตี้เคียวแต่ละคนในทีมชื่นชอบ ส่วนอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือไหวพริบ ตัวผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่มีไหวพริบกันที่ดีอยู่แล้ว แต่อยากจะให้ฝึกไหวพริบให้มันดียิ่งขึ้น หรือฝึกไหวพริบให้มันตลอดเวลา ไหวพริบมันช่วยทำให้น้องทำงานมาได้ดี ทำให้น้องนั้นมองโลกในอีกแบบมุมนึง เป็นคนช่างสังเกตเหมือนตัวละครอย่างโคนัน แล้วก็ชุดความคิดอ่า มันทำให้น้องนั้นกล้าจะคิดต่าง มีความคิดที่หลากหลาย อาจจะ รู้ทันความคิดของคนอื่นหรือคู่กรณีหรือคนที่มาพูดคุยได้ไหวพริบปฏิภาณของคุณยูเมฮาระโนโซมิ ถึง cure dream นั้นจะไม่ฉลาดเท่ากับตัวของเคียวอควา แต่ในหลากหลายสถานการณ์ของ yesprecure five ก็รอดมาได้เพราะมีคุณยูเมฮาระแล้วก็ไหวพริบที่ดีของคุณยูเมฮาระทำให้ทีมนั้นรอดจากการต่อสู้ หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับการต่อสู้ แต่ในบางที เพื่อนร่วมทีมก็จะได้ไอเดียหรือได้บางอย่างกลับไปจากตัวของคุณยูเมฮาระโนโซมิ ต่อไปอาจจะเป็น skill ที่ยังไม่ได้ใช้นะตอนนี้ แต่พี่เชื่อว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในอนาคตอันไกลโพ้นหรืออันใกล้นี้ จะได้ใช้แน่ กับ เป็นผู้นำที่ดีครับ
curedream だよ。プリキュアじゅっしゅうねんありがとう。まだまだ行くよ。決定。
คำแรกที่พี่เนี่ยนึกถึงนั่นก็คือ ทัศนคติเชิงบวก ผู้นำที่ดีจะต้องมีเจ้าคำนี้อยู่ในใจหรืออยู่ในมันสมอง มองโลกในแง่บวก การมองโลกในแง่บวกนะไม่ใช่มองโลกว่าแบบโลกสวยเกินไป หรือมองโลกในแง่ร้ายเกินไป แต่มองโลก ในแง่บวก มองโลกแบบกลางๆ มองว่า ทุกวิกฤตมันยังมีโอกาสที่เรานั้นจะฝ่ามันไปให้ได้ เป็นคนที่มอบพลังงานให้แก่เพื่อนร่วมทีมที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน เชื่อมั่นในความสามารถของทุกๆคนในทีม แล้วของคุณยูเมฮาระโนโซมิล่ะ ผมอาจจะจำตอนไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ผมชอบตอนที่ Pretty Cure Five นั้นแตกครั้งแรก คุณยูเมฮาระเป็นคนทำลายสายสัมพันธ์ แล้วก็ผีเสื้อที่ทุกๆคนในทีมนั้นตั้งใจจะทำ แต่พอ ทุกคนในทีมนั้นถูกจับไป และคุณยูเมฮาระนั้นก็ขู่ตัวของคาวาริโนว่าถ้าไม่พาไป จะทำลายเจ้าบ่วงความฝันทิ้ง แล้วก็ตอนที่ต่อสู้กับกีริมาดีมก็ได้บอกทุกคนว่า เอ้ยพวกเราเดี๋ยวเรากลับไปทำเครื่องประดับผีเสื้อกันอีกครั้ง ซึ่งหลังจากตอนนั้นสายสัมพันธ์ของทุกคนนั้นก็เพิ่มมากขึ้น คุณมินาซึกิ คุณอากิโมโตะ ทุกคนยอมรับในความสามารถและพลังงานที่โนโซมิมอบให้ ส่วนอีกอันนึงนะฮะที่พี่มองว่ามันเป็นศาสตร์ที่มนุษย์อย่างเราพูดกันง่าย แต่บางทีคนที่เขารับคำพูดของเรา เขาอาจจะไม่คิดแบบเราก็ได้ หรืออาจจะคิด การให้กำลังใจ ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างยาก ตัวละคร Pretty Cure ที่พี่คิดว่าพูดให้กำลังใจดีที่สุด ก็คือตัวละครอย่างฮานะหรือเคียวเอลส์นะฮะ ในตลอดทั้งเรื่องฮานะ เอ้ยไม่ใช่ คุณยูเมฮาระมักจะพูดให้กำลังใจเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย อย่างคุณอากิโมโตะ มีปัญหาคิดพล็อตไม่ออก ก็บอกให้กำลังใจว่าคุณโคมาจิ ใจเย็นๆ มั่นใจตัวเองเข้าไว้ เดี๋ยวก็สามารถคิดพล็อตการเขียนนิยายออกได้ หรือให้กำลังใจตัวของคุณอากิโมโตะให้มีกำลังใจในการเขียนนิยายต่อไป แล้วก็อันนึงที่พี่ชอบมากเลย ถึงจะอยู่ท่ามกลางกองหนังสือมากมาย คุณยูเมฮาระก็จะหาหนังสือที่คุณอากิโมโตะเขียนให้พบให้ได้ หรือภาคต่อมาอย่างตัวละครอย่างซอยลับที่เป็นใครมาจากไหน เราก็ไม่ทราบ แถมก็เคยเอาตลับกุหลาบไปให้พวกเอทอนอล แต่คุณยูเมฮาระนั้นก็เชื่อมั่น เชื่อใจตัวของไซรัสพอๆกับที่เขานั้นเคยเชื่อใจในตัวของโคโค่ แล้วก็สัญญากับเขาว่าเราจะไปเคโรสการ์เด้นด้วยกัน ไซรัสเองก็ยอมรับว่าโนโซมิเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นและเป็นจุดที่คอยค้ำจุนจิตใจของสมาชิกทุกคนในทีม ในทีมของ yesprecure five เริ่มแรกอาจจะดูไม่เข้าขากัน ต่างคนต่างมีดีกรี แต่พอเวลาผ่านไปทุกคนเข้าขากันมากขึ้น กล้าพูดคุย จุดอ่อนเรื่องไม่ดี กล้าขอคำปรึกษาซึ่งกันและกัน โนโซมิอาจจะไม่ใช่ผู้นำที่ดี หรือเป็นกัปตันทีมที่ฝ่ายตรงข้ามกลัว แต่เป็นผู้นำที่ทีมของตัวเองรักแล้วก็ให้การยอมรับ อันนี้พี่ขอเสริมหน่อยนะฮะ ในตอนที่ ยี่สิบเก้า คุณยูเมฮาระได้มาเป็นผู้จัดการให้กับคุณคาสึกาโนะ แล้วเราจะได้เห็นความฉลาดไหวพริบการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของคุณยูเมฮาระ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้ว พี่คิดว่ามันไม่ใช่ข้อดีของคุณยูเมฮาระ แต่มันเป็นจุดที่ทำให้คุณยูเมฮาระนั้นได้กลายมาเป็นคุณครูที่อาจจะไม่มีชื่อเรียกตรงจุดนี้นะฮะ พี่ขอตั้งชื่อว่าหาคนแบบอาจารย์โคโคดะ หรือหาเพื่อนแบบ yesprecure five ครับ พี่อยากให้น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ลองจินตนาการ ถ้าเกิดโนโซมิ หรือคุณยูเมฮาระไม่ได้พบเจอคุณมินัสึกิ คุณนัสึกิ คุณอากิโมโตะ คุณคาสึกาโนะ คุณโนโซมิอาจจะไม่ได้มาเป็นคุณครูในกิโบโนชิการะ พิตตี้เคียวเวอร์ชันผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ หาคนแบบอาจารย์โคโคดะสักคนนะฮะ พี่ชอบตอนที่อาจารย์โคโคดะเนี่ยพูดคำว่า ตอนนี้ความฝันของโนโซมิน่ะก็เหมือนบอลลูน มันกำลังเติมลม และมันกำลังจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จนในที่สุดในอนาคตคุณยูเมฮาระก็สามารถกลายเป็นคุณครูได้ ในตอนที่ สิบเอ็ด พี่ชอบวิธีการที่ค่อยๆถามเรื่องราวในอดีตของคุณยูเมฮาระ แล้วก็จะรู้ว่าคุณยูเมฮาระนั้นเรียนไม่เก่ง คันจิก็จำไม่ค่อยได้ สูตรคูณก็ไม่เก่ง เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่ อ่อนเรื่องการเรียน อาจารย์โคโคดะก็สามารถทำให้คุณยูเมฮาระนั้นกลับมาสนุกกับการเรียนได้ ทำให้มีคะแนนสอบที่ดีขึ้น ส่วนหาเพื่อนแบบ Pretty Cure ไฟว์ อันนี้พี่ไม่ได้จดไว้ในสคริปต์ แต่พี่คิดว่าน้องไม่ต้องไปหาเพื่อนที่ดีหรอก เพื่อนที่น้องมีอยู่แล้วก็ดี รักษาพวกเขาไว้ เพื่อนๆมีจุดไหนที่ตัวของผมอาจจะไม่เอามาเล่าก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะฮะ แล้วชื่นชอบตรงไหนที่ผมเอามาเสนอก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ผมเองก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆจะเอาตรงจุดไหนของคุณยูเมฮาระเอาไปปรับปรุงตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น สำหรับตัวผมนะฮะ คุณยูเมฮาระโนโซมิหรือ cure dream เป็นกัปตันทีมที่ไม่ต้องสวมปลอกแขนกัปตันทีม เธอมีภาวะความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง เพื่อนทุกข์ใจ คุณยูเมฮาระก็จะเดินไปปลอบ หรือเพื่อนๆร้องไห้ ก็จะเดินเข้าไปปลอบ หรือร้องไห้ตามเพื่อน เชื่อมั่นในความฝันของตัวเองแบบสูงมากๆ ใน Pretty Cure เวอร์ชันผู้ใหญ่นะฮะ ในที่สุดโนโซมิก็ได้กลายเป็นคุณครูของเด็กชั้นประถม ซึ่งเด็กในวัยนี้มันจำเป็นต้องมีครูที่ดี มีการเรียนรู้ มีครูที่รู้และเข้าใจเด็ก ทำให้เด็กนั้นมั่นใจ มีความมั่นใจกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ ซึ่งคุณครูยูเมฮาระนั้นก็ทำหน้าที่การเป็นคุณครูออกมาได้ดีมาก พี่แค่นั้นนะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็คงขอลาไปก่อน แล้วขอเปิดทางให้กับโชคในคลิปต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ